สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางพ่อเพชรฝันต่องวดครับ เอฟ ซี ครับผม งวดที่ผ่านมาสองห้าเม็ดเดียวออกสองหกออกสองสี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมขึ้นก็ได้ลงก็ได้ โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงสองคนมายืนอยู่หน้าร้าน เพิ่นก็ตีสี่สี่กับสองสี่ครับ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ได้ โอ้ยเอาฮอดเข่ามาฝาก อ่า บานนี้เขียนให้คักๆครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังประเวศปฏิวัติสู่ฟังเลยครับเด้อสวัสดีครับพ่อเพชรครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมินและสวัสดี
อ้าวครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างนะครับ
ครับผมอ้าว
อ่า เมื่อวานนี้
เออเป็นยังไงของว่านี่ ว่านี่
มีคนหมานแน่บ่
ฮะโอ้ถามคนมันตีว่าบันเมื่อวานนี่โชคดีสิจะจัดงานเลี้ยง
มีคนโชคคนหมานแน่บ่ แมน มีคนหมานบ่สิสิมีคนหมานอยู่เพราะว่าเพิ่นโทรมาทางไกล
เด้
ครับ
โอ
เพิ่นโท้รมา
สายใหม่หรือตัวสนะ
เพิ่นโทรมาว่า
อืม
<coughs> เพิ่นเป็น เอฟ ซี
โอ้
เอฟ ซี พ่อเพชรว่าซั่น
โอ้ เอายินดีครับยินดีอืม
เอฟซี พ่อเพชรไก่ย่าง เอา
ครับผมอืม
ไปได้เบอร์โทรมาแต่สายซั่นดอก
อืม
อันป้าไว้บอกว่าซั่น
โอ้
<coughs>
อืม เดี๋ยวแค่โทรมาหาประเภทได้ตัวเนี่ย
เท่าที่สังเกตเบิ่งนี่โค้งสุดท้าย
อืม อืม
มันสิเข้าเพิ่นว่า
เออ
เป็นจังไดเมื่อเมื่อเมื่อเลขออกนะ
เออ
โทรมา
โอ้คน
อืมฝัน
ว่าเมื่อเลขออกมักถือกว่าเด้
อ่าฝันดีบ่พ่อเพชรซั่น
อืม
เอาก็ยังว่าฝันเห็นเด็กหน่อย มายืนอยู่หน้าเมื่อเมื่อเลขสิออกน่ะ
โอ้ เออ
สิบห้า น้ำแรง
เออ
เด็กสิออก เด็กหน่อยมายืนอยู่หน้าร้าน
อ๋อ
เด็กหน่อยผู้หญิงเด้
เออฝัน
แม่นฝัน
แม่นผู้หญิงผู้ถือมัดบ่
บ่
โอ้คนละคนติ
เอ่อ
อืม
พ่วม พ่วม เขาโรงเรียนประถมนี่ละ
โอ
เด็กหน่อยสองคนมายืน
้ อืม เออ
เลยว่า อันนั้นก็ อยากได้ก็วิ่งซีแล้วคุณแม่ท่านดอกเพิ่นโทรมา
โอ้ เพียงแต่ฟ้าฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงมายืนอยู่สองคน
ครับ ผมก็ตีสี่สองกับสี่สี่
โอ
สี่สอง้กับสี่สี่
เออ
อ่า
อืม
สี่สองกับสี่สี่แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อเลขเก่าที่เคยหันไปว่าสี่หานะว่า
เออ เออ
อ่า
อืม
กับอันกับสองหา
เอออืมอืม
ให้เพิ่นไป เพิ่นเห็นบ่อันที่ที่ที่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่งอยู่
อืมอืม
เพิ่นก็สิมานอยู่
เออ
เออนั่นล่ะ
เพิ่นก็เลยซื้อของมาฝาก
อ่า
กระสอบนึงเนี่ย โอ้พูดนะครับอีที่ผมนี่เป๊ะเป๊ะข้าวหนึ่งกระสอบ
<laughs> พูด เอฟ ซี พูดพูดออกมา
<laughs> เออ เอา เออ
เอฟ ซี พวกคนคนนั้น
เออเอฟซีผู้นี้อาม่าผู้ใดอาม่าก็คือกันหมดแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยซื้อเขามาฝากเห็นจ้าจ้าเลยครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
เอา วันนี้ วันนี้ผมก็ไป
อืม
หาหม่องซื้อเยอะมันซื้อบ่ได้
เด้
เออ
เออ
โอ
มันมั้นเต็มเบิด
ผู้ฝันกระไรติ
เออ
อ่าผมว่าต้องสิซื้อเลขคนดังวันนี้ว่า
อืม <laughs>
มันก็หนีหลายแท้แต่นี้
เออ
อ่า
โอ้สิปลดหนี้วะเถอะ
สิปลดหนีจักหน่อยก็น่าวะ
อืมเออ
โอ้
โอ้
อืม
กัด สิถูกบ่หอนมีเนาะ
เออ ฝันอย่างนั้น
ได้เลขอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เงิน
เออ
บ่มีหม่องซื้อ
เออ
มา
ได้เลขตัวสองสีกับสี่สีนี่ละ
ฟันลาพด อืมมันนี้
อืม
มันนี้เอาตั้งแต่พี่ละรถ
เออ
อ่า
มันค่อยสิบ่ซื้อยาก
เออเมื่อคืนฝันแล้วเด้
เออฝันว่าจังได
เมื่อคืนฝันต่องวดเลยเด้
อืม เออเอาบาดนี้ครับเอฟ
อ่า
ซี ครับผมมาฟัง อ่า
ฝัน ฝันว่า ขี่ขี่รถคันนั้น ขี่รถคันดำนี่ไป
ฮะ
ไปหาเพิ่นอยู่ทั้งผู้
โอ้
ไปหาผู้ผู้เพิ่น เคยบอกเลข
เออสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
อ่าแมน
เออทะเบียนคันเนี่ย
ขี่รถคันคันดำๆเนี่ยไปสามศูนย์หกหนึ่งไป
เออ อืม
ขึ้นขี่ขึ้นไปทั้งผู้ไปไปหาเพิ่น
อืม
เพิ่น ผมลงรถไปเพิ่น ผมไม่ได้ไปผู้เดียวเด้
เออ
ไปไปกับผู้ชายสี่คน
โอ้
ไปกับผู้ชายสี่คนไปสิพาไป ไปขอเลข
ไปขอเลขโอ้ในความฝันกับไปขอเลขกันละ
<laughs> ไปขอเลข ไปขอเลข
อืม เอา
เพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่าแต่เห็นเฮาไปเท่านั้นล่ะเพิ่น สูมาอีหยังเอ้ยว่าซั่น
เออ
มาศูนย์ปังปังปังใส่เฮา
โอ้จาดบักยังไงเลย
เออพากันมาอีหยังว่าซั่นเอาให้แล้วไปหยังบ่เอาซั่น
โอ้
โอ้
เอาให้แล้วไปหยังก็บ่อยากเอาซั่น
เออ
โอ้ยมันก็ บ่ได้ซื้อเนาะ
เออ
อ่ะมันหาอะไรเลย
อืมหาบ่ได้เด้อจะเฮ็ดจังไดขอไม้แนวปู่เอ้ยเนาะ
อืม <laughs>
อ่ามาให้
ขอไม้แนวปู่เอ้ย
เออ
ตั้งที่ท้ายโพดเนาะ
เออ
อ่า
อืม
โง่ก็โง่ว่าซั่น
เออ
โอ้
ไล่ก็กี่ไล่ว่าซั่นให้ก็บ่รู้จักเอามันแฮงเข้าพรรษาแล้วซั่นคุยแฮง
เออ เนี่ย
มันศูนย์แฮงเด้อเนาะว่าซั่นว่า
โอ้
โอ้
ศูนย์เลยดิ
อ่า ปรากฏว่าศูนย์คักเข้าไป
อืม เอา
อ่า ซึ่ง ผู้ผู้ชายสี่คนนี่ยืนฟังเจ้าลอยพุ่นแล้ว
นี่
อ่า
อ่า
บ่กล้าปากเลยเว้ยดิ
เออ
อืม
เบิ่งสิเขียนให้ไหมว่าซั่น
นี่โอ้
เอากระดาษมาเขียนเขียนเขียนให้
เออ เออเอาเขียนเลยเด้อครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้
หนึ่งสามตัว แต่ว่า มันสิมีเลขหอยอยู่ท้ายอยู่ดิเพิ่นเขียน เขียนคูณสองไว้นี่
เฮ้ย
เลขสองหน่อยๆในแมนเลขเลขคูณไว้นี่แล้วมันเป็นสองหน่อยๆไว้นี่
อยู่ไสอยู่นี่ เออ เขียนสองมาข้างล่างนี่
แมน
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคูณสองจังซี่นะ
เออจังสีบ่ จังสีบ่
แมแมนแมน
อืม
ฮะล่ะ เพิ่นเขียนไว้ซั่นล่ะ
เนาะ
หัว
ที่เป็นยังไงแบบนี้
จักแล้วเพิ่นเอาให้จังสั่นเพิ่นเขียนให้ซ้ำนี่ดิ
นี่
ครับ
มันก็สิบ่หนึ่งสองซะบ่
จักแล้ว ตีเอาตัว
หนึ่งสองแล้วเขียนหนึ่ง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 มาเขียนสองลงข้างๆเนาะ
จะเลื่อมได้ว่าขี่รถคันนั้นไป
เออ
สามศูนย์หกหนึ่ง
ก็บ่กระสันกับสามหนึ่ง
สามศูนย์หกหนึ่งขี่คันนี้ไปกับ
เออ
ผู้ชาย
สี่คน
ผู้ชายน้ำหาน้ำหกเลย
เออ
นั่นบ่
เออ สามหนึ่งเขาก็เขียนสามหนึ่งอยู่แล้วนี่
ผู้ชายน้ำหาน้ำอันนี้สามหนึ่งนี่มัน
เออ
เออว่ะ
อันนี้หนึ่งสอง
เลขเลขหนึ่งสามตัวมันสามหนึ่งบ่เพิ่นบอกเป็นปริศนาบ่เหรอ
เออเป็นสามหนึ่งแล้ว เออพิจารณาแล้วนี่
<laughs> โอ้ยอยากยากแม่อยู่เด้องวดนี่
อืม
เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ตีเอาเองเด้อ
อืม
เขียนให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งคูณสองให้ทั้งใต้
เออ
ไว้ เลขหนึ่งสามตัว
เออเลขหนึ่งสามตัว
ครับ
พระเจ้าหลายแล้วแม่นเราก็ตัดหนึ่งออกตัดสองออกกันเหลือหนึ่งสองกับสามหนึ่งตัว
ก็บ่ฮู้คือคือบ่ได้ว่าให้ตัดหรือบ่ตัดก็แล้วแต่เอา
เออมันมันเป็นบ้างสิ
เออเพิ่นให้มาจังซี่
เออ
อา
อื่ ม อืม
ผู้ชายผู้ชายไปนำกันสี่คน
เออเอาวันนี้เอาพูด
ชายน้ำหาน้ำน้ำหกเลย
เออ เออ
มัน เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มันสิมี
อืม
มีหก มีสี่ มีห้า
หกสี่ห้า
มีสามมีศูนย์
เออ
คูณเด้
เออ
เลขคันสิตีเป็นเลขเพราะว่า
เออ
ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เออ
อืม
ขี่รถทะเบียนคันสี่ สามศูนย์หกหนึ่งไป อืมแต่มีไปด้วยกันสี่คน
ถ้าผมถ้าถ้าผมแปลให้
เออ
ถ้าผมแปลให้สาม เลขหนึ่งสามตัวนี่
เออ
สามหนึ่งเนาะ
เออ
สามสองเป็นหกบ่
เออ เป็นสามหนึ่งหกบ่
เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้
อ่าเป็นไปได้บ่
เป็นไปได้สามสองหก
สามสองเป็นหก
เออ สามหนึ่งหก
แม่นบ่
เอาจักแล้ว
นั่นล่ะ
เอาสามหนึ่งหก อืม
มา
พอเป็นปริศนา
ครับ
อืม อืม
อ่านี่ผู้ชายสี่คน
เออ อืม
มีมีแสดงว่ามีสี่
เออ
มีสี่มีสี่คน
เออ
ผู้ชายสี่คน
เออ
หาสี่หกสี่บ่
ห้าสี่หกสี่
เออประมาณนั้นบ่
เอา ห้าสี่หกสี่
เออ ให้สี่คน นี่แหละ เท่านี้
อืม
แต่ว่า ผู้เพิ่นให้เลขนะ
เออ
ศูนย์ปังปังไว้เด้
เออแต่ว่าเพิ่นศูนย์อยู่เนาะเขาคือว่ามีศูนย์เพิ่นดอก
เออเอาศูนย์ไปไว้ใส่
ศูนย์หกกันแล้วมีหกทะเบียนแล้วก็
อ่า
อ่า
เออแมน
อ่า ศูนย์หกกันแล้วมีอย่าง
ครับ
ศูนย์หก ศูนย์เก้าคนแล้วผู้เฒ่าบ่
บ่บ่มีเก่า
อืมมีเก้ามีหกนี่แหละ
บ่มีเก่า
ก็อยู่ในทะเบียนรถเบิดเด้
มันเป็น มันเป็นหก
อืมอยู่ในทะเบียนรถหมดเลย อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผม
มันเป็นหกเป็นเป็นเป็น
อ่า เบื้องต้นเบื้องต้นครับ เอฟ ซี ครับผมอืม อ้าว บ่แน่ได้มาตัวเก่าก็ได้เด้เนาะอืม
อ่าเป็นศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์สี่
อืม อืม
เป็นศูนย์หกศูนย์สี่
เออ
ได้เด้
เออ
อ่า
ศูนย์หกนี่คือคือผู้ชายศูนย์ในเฮาเด้
อ่า
ระบาดทะเบียนรถก็มีศูนย์หกนำเด้
เออ
มาเพราะว่าเพิ่นศูนย์ก่อนบ่ล่ะ
คัดกล่องเอาซ้ำนี่ที
เอออ่า
เอา
อ่าเบื้องต้นเบื้องต้น
เบื้องต้น
ครับผม ส่วนสามตัวนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แม่น
แล้วก็สามหนึ่งหก เห็นป่ะ
ครับ
อืม อืม
สามหนึ่งหกคนบริเขียนให้เด้แต่ว่าเขาแปลออกมาสิ
บ่ เอาไปเอาซื้อ
อ่า
ขั้นตัวพระเจ้าไหนคือสามหนึ่งนี่แหละ
แม่น
มีหอยความสองเห็นไหม สามสองหก
แน่นอน
เออ
เอาเอาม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 า
เออ
อาเตียอันเพิ่นมาซื้อตำหุง
เออเอา
ซื้อไก่ย่างซื้อลาบมานี่แล่นรถเด้
เออ เอออ่าอ่า ไปอาลาดแล้วเด้อวะติอ่าบ่ได้ไปยกไข่เล่นบ่
บ่แล้ว
อืมเอาครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผม
ผู้ใดโชคมันก็ดีใจนำผู้ใดบ่โชคก็เอาไหม
อืม อ่า ก็ดีใจนำ
เออบ่แล้วเอาไหม
<laughs> เอาไหมเออเอาครับ
เออ
เอฟ ซีครับผม
เอาไหมเอาไหม
อันนี้คือเป็นแนวทางต่องวดของพ่อเพชรนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
วันที่หนึ่งสิงหา
อ่าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพ่อเพชรให้ไว้ ผีเขียนให้หนึ่งสามตัว ก็เลยมี เลขสองหอยไทย หนึ่งสามตัวมันก็สองสามหกอยู่แล้วก็เลยมีสามหนึ่งหกครับส่วนสองตัวตัดเป็นหาสี่หกสี่ศูนย์หกก็อยู่ในทะเบียนรถนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า สามหนึ่งก็อยู่ในทะเบียนรถสามหนึ่งหกก็อยู่ในทะเบียนรถครับ เอฟ ซี ครับผมอยู่ในทะเบียนรถหมด นะครับเนาะ ขั้นสีลงสี่ตัวก็สามหนึ่งหกศูนย์พอแล้วครับ เอฟ ซี เอา
อืม
ส่งมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ครับโชคดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
ครับผม